สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมการต่อกล้องวงจรปิด ไร้สาย โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ ไม่ง้อไฟบ้านแบบง่ายๆ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคของแผงโซลาร์เซลล์ที่เราจะนำมาต่อนะครับ ขนาด 10 วัตต์ 18 โวลต์ อันนี้จะเป็นสเปค อันนี้จะเป็นด้านหน้า อุปกรณ์ก็จะมีกล้อง วงจรปิด 1 ตัว อุปกรณ์มีไม่เยอะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ control charger อีก 1 ตัว มีสาย USB 1 เส้นนะครับ นี่ก็จะเป็นสเปค ขนาด 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่มือ 2 ขนาด 22 แอมป์ เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ต่อ สายไฟเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 10 วัตต์ แล้วนะครับ อันดับแรก เราต้องทำการต่อ สาย เข้าช่องแบตเตอรี่ ที่ control charge ก่อน เพื่อให้ control charge รู้ว่า เป็นระบบ กี่โวลต์ ก็ต่อ บวกเข้าบวกลบเข้าลบต้องต่อให้ถูกนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้สีฟ้าเป็นบวก น้ำตาลเป็นลบ แล้วเราก็จะต่อเข้าแบตเตอรี่กันก่อน ตอนนี้ตัว Control Charger ก็ทำการอ่านไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 11 โวลต์ ก็เป็นไฟแบตเตอรี่มือสองนะครับ พอเราต่อสาย แบตเตอรี่เข้า control charge เสร็จ อันนี้ก็จะเป็นสายจาก แผงโซลาร์เซลล์ เพื่อจะต่อเข้า control charge ดูขั้วให้ดีนะครับ แดงบวกดำลบ พยายามจะต่อผิด ต่อเสร็จ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ ชาร์จนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 13.2 โวลต์ ตัวลูกศรชาร์จก็จะกระพริบ ตอนนี้ระบบ ชาร์จเราก็ได้ทำงานสมบูรณ์ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ ได้ทำการชาร์จลงแบตเตอรี่ ตอนนี้ได้ โวลต์ประมาณ 13.3 โวลต์ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณบ่ายโมง แดดกำลังดี อันนี้เราจะทำการ ต่อสาย USB เข้าที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็เสียบไปที่พอร์ตที่ control charge เลยที่เขามีมาให้2ช่อง ช่องไหนก็ได้ เสียบไปเลย ตอนนี้กล้องก็ได้เริ่มทำงานแล้วนะครับ ช่วงจังหวะเริ่มทำงานก็จะ ดึงกระแสหน่อยครับ กินไฟหน่อย เหลือ 9 โวลต์เองนะครับ พอได้ทำการสตาร์ทเสร็จ ไฟก็จะขึ้นมาเหมือนเดิม ตอนนี้อยู่ที่ 11.8 โวลต์ เป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับ เพื่อนำมาทดสอบก่อน เดี๋ยวถ้าจะติดตั้งยังไงแล้วจะซื้อ แบตใหม่ใส่ เดี๋ยวเราจะมาชม ในแอปมือถือกันว่าใช้ได้ จริงหรือเปล่า โอเคครับ ใช้ได้ กล้องตัวนี้ก็สั่งมาราคาไม่แพงนะครับ สั่งมา2ตัว อยู่ที่799 บาท สั่งมาในเพจ Facebook นะครับ ก็ลองเซิร์ชหา ซื้อกันได้ อันนี้เราก็จะลองปรับกล้องดู ขึ้นลง ตอนนี้กลางวันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะมีแดดไฟก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ดี อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบก่อน นำไปติดตั้งนะครับ เดี๋ยวถ้าจะติดตั้งยังไงเดี๋ยวผมจะถ่าย ลงให้ดูอีก ตอนหนึ่ง อันนี้ก็ นำมาให้เพื่อนๆสมาชิกดูว่า ต่อไม่ยากเท่าไหร่ อุปกรณ์ไม่มากชิ้นนะครับ มีแค่นี้เองก็สามารถ ต่อกล้องวงจรปิดไร้สาย แบบไม่ง้อไฟบ้าน ได้แล้ว ก็ใช้ไฟฟรีนะครับ ดูกล้องวงจรปิด ไม่ยากครับ ต่อง่ายๆ อยากให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ คนที่ยังไม่เคยต่อ ท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆสมาชิก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ต่อต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ